Good morning, everyone, and welcome to our Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
You know, it's almost the middle of the year.
ก็เกือบจะถึงกลางปีกันแล้วนะ ครับ
And I believe that you have seen the grace of God, the favor of God in your life.
ผมเชื่อว่าคุณเองก็ได้เห็นพระคุณและก็ความรักความเมตตาของพระเจ้าความดีของพระองค์ในชีวิตของคุณ
You know, let's continue to expect
ก็ให้เรายังคงคาดหวังกันต่อ ไป
that the second half of this year will be better,
ว่าครึ่งปีหลังนี้ก็จะดีกว่า
that we will progress in the plan of God
เราจะเห็นความก้าวหน้าที่เราจะก้าวไปในแผนการของพระเจ้ามากขึ้น
and see great fruitfulness in our lives.
และเราจะได้เห็นการเกิดผลอย่างมากมายในชีวิตของเรา
You know, thank God that we are we have passed through this COVID crisis.
ก็ขอบคุณพระเจ้าที่เราได้ผ่านพ้นวิกฤตของโควิดไปแล้ว
You know, we're so happy to see the world opening up again.
เราก็รู้สึกดีใจที่ได้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างในโลกกลับมาสู่สภาพปกติ
You know, businesses coming back again.
เราเชื่อว่าธุรกิจเองก็กลับมาสู่ภาวะปกติ แล้ว
You know, thank God
ขอบคุณ พระเจ้า
that no matter how hard it may seem before,
ไม่ว่าเมื่อก่อนหน้านี้มันจะดูยากลำบากแค่ ไหน
that His grace has carried us through.
แต่พระคุณของพระองค์นั้นก็นำเราให้ผ่านพ้นมาได้
And I know that you will see God's goodness in your life more and more.
และผมเชื่อว่าคุณเองจะได้เห็นความดีของพระเจ้าทำงานในชีวิตของคุณมากยิ่ง ขึ้น
You know, it's because also throughout the COVID time, you stayed in the Word of God.
เป็นเพราะช่วงของโควิดนั้นทำให้คุณมีเวลาที่จะอยู่กับถ้อยคำของพระเจ้ามากขึ้น
You connected to the Word of God.
คุณเองได้เชื่อมใจของคุณให้ต่อติดกับถ้อยคำของพระเจ้า
You know, I think many of you can testify
ผมเชื่อว่าหลายๆคนสามารถจะเป็นพยาน ได้
that if it was not for the Word of God, you would have lost your mind.
ว่าถ้าไม่ใช่เป็นเพราะถ้อยคำของพระเจ้าที่ทำงานในจิตใจความคิดของคุณ คุณเองอาจจะเสียสติไปแล้วก็ได้
So just because times are getting better, don't disconnect from God's Word.
แต่ว่าตอนนี้เมื่อเห็นว่าสถานการณ์ต่างๆมันกำลังจะดีขึ้น อย่าตัดตัวเองออกจากถ้อยคำของพระเจ้าเด็ดขาด
Get stronger in the Word of God,
ก็อยากจะให้คุณมีความหนักแน่นมั่นคงในถ้อยคำของพระเจ้ามากยิ่ง ขึ้น
because God will have many things to do in your life and through your life.
เพราะพระเจ้าก็ยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่อยากจะทำในชีวิตของคุณและผ่านชีวิตของคุณออกไป
All right, so let's go to First Corinthians fifteen fifty-seven this morning.
ให้เรามาดูในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้าข้อห้าสิบเจ็ดด้วยกันสำหรับเช้าวัน นี้
It's a very simple verse. It says, "But thanks be to God who gives us the victory through our Lord Jesus Christ."
ก็เป็นข้อพระคัมภีร์สั้นๆที่บอกว่าสาธุการแด่พระเจ้าผู้ทรงประทานชัยชนะแก่เราทั้งหลายโดยพระเยซูคริสต์เจ้าของเรา
Now, first, you know, we have to um, interpret this in the context.
ก่อนอื่นเราจำเป็นต้องตีความหมายตรงนี้ให้อยู่ในบริบทก่อน
Uh, it's, it, of course, it's talking about first Victory over the sin we inherited from Adam.
แน่นอนตรงนี้ได้พูดถึงชัยชนะเหนือความบาปที่เราเองก็ได้รับมรดกถ่ายทอดมาจากอาดัม
You know, uh, Paul realized
เปาโลเองก็ได้ รู้ว่า
that, that everybody is born with this sin nature.
ทุกคนมนุษย์บนโลกใบนี้เนี่ยเกิดมาพร้อมกับลักษณะความบาปที่ติดตัวมาด้วย
And there's no way we can be free or have vic- victory over this thing.
แล้วมันเป็นไปไม่ได้เลยที่เรานั้นจะมีชัยชนะหรือว่าหลุดพ้นจากความบาปตรงนี้
But he says, but thank God
แต่ตรงนี้เขาบอกว่าขอบคุณ พระเจ้า
that he gives us a victory over this Adamic sin nature through our Lord Jesus Christ.
ที่พระพระองค์นั้นเป็นผู้ทำให้เราประทานชัยชนะให้กับเราทั้งหลายเหนือความบาปตรงนั้นโดยพระเยซูคริสต์เจ้าของเรา
You know, the, my point is this,
ประเด็นของผมตรงนี้เลยก็คือ
that if through Jesus Christ we can overcome the greatest crisis, which is sin nature in Adam,
เพราะถ้าโดยพระคริสต์ทำให้เราได้สามารถก้าวข้ามผ่านวิกฤตอันรุนแรงมาได้ก็คือความบาปที่เราติดตัวมาจากอาดัมและชัยชนะนี้เกิดขึ้นกับเราโดยพระเยซูคริสต์
then surely every other area we can have victory through Jesus Christ.
นั้นหมายความว่าชัยชนะในด้านอื่นๆก็เป็นสิทธิ์ของเราด้วยในพระเยซูคริสต์
Now notice this, who gives us the victory through, through our Lord Jesus Christ.
ตรงนี้ได้บอกว่าผู้ทรงประทานชัยชนะแก่เราทั้งหลายโดยโดยพระเยซูคริสต์เจ้าของเรา
So right now in your life, in what area do you need to see the manifestation of victory?
ตอนนี้ในชีวิตของคุณมีด้านไหนบ้างที่คุณเองต้องการที่จะเห็นชัยชนะตรงนี้เนี่ยเกิดขึ้น
You can name it right now.
คุณสามารถที่จะเอ่ยถึงได้ทั้งหมดเลย
Is your children walking down a dangerous path in their life?
การที่ตอนนี้ชีวิตลูกๆกำลังเดินอยู่ในเส้นทางที่อันตรายหรือเปล่า
Do you have crisis in your marriage?
หรือว่าชีวิตคู่ของคุณกำลังประสบกับปัญหาอย่าง รุนแรง
Is your health or the health of your loved one, you know, going down?
สุขภาพของคุณหรือสุขภาพของคนที่รักกำลังมีปัญหาหรือเปล่า
Is your business in crisis? Is your finances in crisis?
ธุรกิจหรือว่าการเงินของคุณกำลังประสบกับวิกฤตอยู่หรือเปล่า
You know, in what area do you need to see victory?
ในด้านไหนบ้างที่คุณจำเป็นจะต้องเห็นชัยชนะเกิดขึ้น
All right, and then you have to know
แล้วคุณก็จะต้องรู้
there is victory prepared for you.
ว่าในด้านเหล่านั้นก็มีชัยชนะที่พระเจ้าได้ทรงเตรียมไว้ให้กับคุณแล้ว
It may not seem possible in your eyes right now,
ตอนนี้ตามสายตาของคุณคุณอาจจะรู้สึกว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้
but accept this truth
แต่ก็อยากจะให้เปิดใจยอมรับในความจริง นี้
that there is victory in store for you.
ว่ามีชัยชนะที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมไว้ให้กับคุณ
And then you need to learn
แล้วหลังจากนั้นคุณก็ต้องเรียน รู้
that this victory is through, notice, through our Lord Jesus Christ.
ว่าชัยชนะตรงนี้ก็คือโดยโดยพระเยซูคริสต์
So if it's through our Lord Jesus Christ,
ถ้าโดยพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา
then where should your focus and investment must be?
คุณควรจะจดจ่อหรือว่าลงทุนไปที่ไหนล่ะ
It should be in your relationship with Jesus.
ควรจะเป็นการลงทุนหรือจดจ่อไปที่การสร้างความสัมพันธ์กับพระ เยซูคริสต์
It should be growing in the knowledge of Jesus Christ.
หรือว่าการที่จะทำให้คุณเติบโตมากขึ้นในความรู้ของพระเยซูคริสต์
You know, for example, if you if you uh, find out
ตัวอย่างเช่นถ้าคุณเนี่ยพบว่า
that through this thing, I'm gonna have victory,
ฉันเนี่ยจะสามารถมีชัยชนะได้โดยผ่านทางสิ่งนี้
or through this, my situation will be changed,
หรือสถานการณ์ของฉันจะเปลี่ยนแปลงไปได้โดยสิ่งนี้
you know, you would definitely pursue that.
คุณก็คงที่จะมุ่งแสวงหาทางนั้นอย่างแน่นอน
If you know through whom or through where victory comes,
ถ้าคุณรู้ว่าชัยชนะของคุณนั้นน่ะจะมาจากใครจะมาจากทางไหน
then, then all your investments <laughs> will be in that person or in that thing.
คุณก็คงจะลงทุนทุ่มเทไปกับคนคนนั้นหรือว่าวิธีนั้น
So if victory is through Jesus Christ,
แล้วถ้าชัยชนะตรงนี้โดยพระเยซูคริสต์
then what we have to do is very, very clear.
สิ่งที่เราจะต้องทำมันก็ชัดเจนอยู่แล้ว
We have to pursue Jesus Christ.
เราจำเป็นต้องมุ่งแสวงหาพระเยซูคริสต์ มากขึ้น
We have to grow in our understanding of all who He is and all He has done for us.
เราจำเป็นต้องเติบโตมีความเข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับผู้ที่พระองค์ทรงเป็นให้กับเราหรือสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำให้กับ เรา
Because it's very clear that He is the source of victory.
เพราะในข้อนี้พูดชัดเจนว่าพระองค์ทรงเป็นแหล่งแห่งชัยชนะของเรา
You know, now if you look at the word victory,
ถ้าเราดูคำว่าชัยชนะ
you know, what, what does it mean?
มันหมายความว่ายัง ไง
It means to go above something that is trying to destroy you right now.
หมายความว่าคุณอยู่เหนือบางสิ่งบางอย่างที่กำลังต้องการจะทำลาย คุณ
You know, that's called victory.
นั่นแหละที่เราเรียกว่าชัยชนะ
It's to put that thing under your feet.
คือการที่สิ่งเหล่านั้นมันอยู่ภายใต้เท้าหรือใต้อำนาจของ คุณ
That, that's what victory means.
นั่นแหละคือการที่คุณเป็นผู้ชนะ
And you know, that's available to you through Jesus Christ.
แล้วชัยชนะแบบนี้เป็นสิ่งที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ให้กับคุณโดยพระคริสต์
So, so for us as Christians,
สำหรับเราที่เป็นคริสเตียน
victory is not in a place or in a thing.
ชัยชนะไม่ได้อยู่ในสถานที่หรือว่าสิ่งของ
Victory is in a, is in a person of Jesus Christ.
ชัยชนะอยู่ในบุคคลและบุคคลนั้นก็คือพระเยซูคริสต์
So, which means if victory is in a person,
นั่นหมายความว่าถ้าชัยชนะอยู่ในบุคคลนั้น
then the main thing is relationship.
สิ่งหลักๆที่เราจะต้องทำก็คือเรื่องของความสัมพันธ์
You know, you might, you might say, Pastor Nathan, you always talk about relationship with God, relationship with Jesus all the time.
คุณอาจจะสงสัยว่าอาจารย์นาธานพูดถึงแต่เรื่องของความสัมพันธ์กับพระเยซูคริสต์พูดถึงความสัมพันธ์กับพระเจ้าอยู่ตลอด เลย
You know, that's because
นั่นเป็นเพราะว่า
victory is in the person of Christ.
ชัยชนะอยู่ในบุคคลซึ่งคือพระเยซูคริสต์
Right? Victory does not come by, by, by pursuing a thing.
ชัยชนะไม่ได้เกิดขึ้นจากการที่เราพยายามมุ่งไขว่คว้าหา สิ่งของ
It simply comes through relationship with Jesus.
แต่ชัยชนะจะเกิดขึ้นกับเราด้วยความสัมพันธ์ที่เรามีกับพระ เยซู
You know, I was reading a book recently,
เมื่อไม่นานมานี้ผมก็ได้อ่านหนังสือเล่มหนึ่ง
and, and, the, and the author was saying this.
แล้วก็ผู้ที่เขียนหนังสือเล่มนั้นได้บอ กว่า
You know, when you look at the Christian life, it seems like there's so many things that we need to experience.
เมื่อคุณมองดูชีวิตคริสเตียนก็เหมือนกับมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เรานั้นจำเป็นจะต้องได้รับประสบการณ์
Or, or so many things you need to do.
หรือว่ามีหลายอย่างที่คุณจำเป็นจะต้อง ทำ
You know, you need to love your enemies,
คุณจะต้องรักศัตรู
bless your enemies.
ต้องอวยพรศัตรู
You know, you need to, you know, do works of love.
แล้วคุณก็จะต้องทำในสิ่งที่เป็นความ รัก
You need to have patience.
คุณจะต้องมีความ อดทน
You know, you need to, you need to serve people, serve God.
คุณจำเป็นต้องรับใช้ผู้คนรับใช้ พระเจ้า
You need to overcome temptations.
คุณจะต้องเอาชนะการทดลอง ให้ได้
You know, you need to give, uh, in the work of God.
คุณก็ต้องถวายให้กับการงานของพระเจ้า
You know, and you can you can look at all these things that a Christian must do
คุณอาจจะมองดูสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่คริสเตียนจะต้องทำ
and completely <laughs> become discouraged, even though these things seem good things to do.
แล้วคุณก็รู้สึกเหมือนกับว่าท้อใจทั้งๆที่สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ดีที่เราควรทำ
And, and, and the author simply said this,
แล้วผู้ที่เขียนหนังสือเล่มนี้ก็ยังบอ
right?
กว่า
All right, don't focus on all those things you must do.
อย่าไปจดจ่ออยู่กับสิ่งต่างๆที่คุณจะต้อง ทำ
And those things are very good things, and it's God's will.
คือ สิ่ง สิ่งเหล่านั้นมันเป็นสิ่งที่ดีที่เราควรทำและเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าด้วย
But she said, do the one thing only.
แต่เขาบอกว่าให้เราเนี่ยทำสิ่งเดียวเท่านั้นแหละ
Have a relationship with Jesus.
คือการสร้างความสัมพันธ์กับพระเยซูไว้ทุกวัน
Because when you have a relationship with Jesus,
เพราะเมื่อคุณมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเยซู
all these things will be done
สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะทำได้
without even trying hard.
โดยที่คุณบอกว่าคุณไม่ได้พยายามเลย
It'll just flow out in your life.
มันเหมือนกับมันเป็นสิ่งที่มันล้นไหลออกมาจากชีวิต โดยอัตโนมัติ
You know, you can bless your enemies
คุณสามารถอวยพรศัตรูได้
without even trying hard.
โดยที่คุณก็ไม่ได้พยายา ม
In other words, it just becomes your nature to do it.
คือมันกลายเป็นนิสัยเป็นธรรมชาติใหม่ของคุณ ไปแล้วในการที่จะทำสิ่งเหล่านั้น
And, and really, yeah, and really that's what Christian life is all about.
และนั่นจริงๆก็คือชีวิตคริสเตียน
It's not like trying to forgive
ไม่ใช่ว่าต้องพยายามที่จะให้อภัย
or trying to be patient.
หรือว่าพยายามที่จะอดทน
No, through relationship with Jesus,
ผ่านทางความสัมพันธ์ที่มีกับพระเยซู
these things become your nature.
สิ่งต่างๆเหล่านี้กลายมาเป็นธรรมชาติใหม่ตัวตนใหม่ของคุณ
It flows without even thinking.
แล้วมันก็เหมือนกับไหลออกไปโดยที่เราไม่ได้คิดว่าอ๋อฉันจะต้องทำตรงนี้เพราะเป็นสิ่งที่ดี
And the author said,
และผู้เขียนก็ยัง บอ กว่า
it's in this one thing.
คือในสิ่งเดียวตรงนี้
If you have a relationship with Jesus,
คือถ้าคุณรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเยซูไว้ทุกวัน
all these things that you need to do will not be a burden.
สิ่งต่างๆที่คุณจำเป็นจะต้องทำมันไม่ใช่ภาระเลย
You know, and, and she said this,
แล้วเธอก็บอ กว่า
that I never try to love people.
ฉันเองไม่เคยพยายามจะรักใครเลย
I have a relationship with Jesus,
ฉันเพียงแค่สร้างความสัมพันธ์กับพระ เยซู
and Jesus loves through me.
และพระเยซูก็เป็นผู้ที่รักพวกเขาผ่านทาง ฉัน
And I know this author's ministry,
และผมเองก็รู้จักพันธกิจรับใช้ของผู้เขียน
right?
ดี
I've been following them for more than twenty years.
เพราะผมก็ติดตามการสอนการทำงานรับใช้ของเขามา ยี่สิบกว่าปี
And, and you know, people write horrible things about them On in books, in the internet.
และผู้คนก็เขียนถึงเขาในทางไม่ดีไม่ว่าจะเขียนออกมาเป็นหนังสือเป็นเล่มหรือว่าเป็นทางอินเทอร์เน็ต ก็ตาม
You know, they're called false teachers.
แล้วก็บอกว่าเขาเนี่ยเป็นครูที่สอนผิด
I mean, a lot of people, you know, are criticizing them.
หลายคนก็พยายามวิพากษ์วิจารณ์เขา
And yet, you know, I see their ministry prospering and prospering and prospering and making an impact.
แต่ผมก็เห็นภารกิจรับใช้ของเขาก็เติบโตแล้วก็เติบโตแล้วก็เติบโตแล้วก็สร้างผลกระทบออกไปอย่างกว้างไกล
And, and I know what she's saying is true.
และผมก็รู้ว่าสิ่งที่เธอพูดนั้นเป็นความ จริง
That it's their relationship with Jesus,
ว่าความสัมพันธ์ของเขากับพระเยซู
you know, that is empowering them to live the way God wants them to live.
ได้เป็นการเสริมกำลังให้เขาเนี่ยดำเนินชีวิตอย่างที่เขาควรจะเป็น
And so right now, victory may seem so impossible in our own eyes.
ขณะนี้เนี่ยชัยชนะอาจจะดูเหมือนเป็นเรื่องยากมากสำหรับ สายตาของเรา
You know, and you keep asking how, how, how.
แล้วคุณก็มีคำถามอยู่เสมอว่าแล้วยังไงยัง ไงยังไงเนี่
Well, don't focus on that.
ย อย่าไปจดจ่ออยู่ที่ตรงนั้น
Notice it's through Jesus.
ตรงนี้บอกว่าโดยพระเยซูคริสต์
Just simple. Through Jesus. Focus on your relationship with Jesus.
มันง่ายๆเองก็คือโดยพระเยซูนั่นหมายถึงคุณต้องสร้างความสัมพันธ์กับพระเยซูไว้ทุกวันไง
And victory will happen.
แล้วชัยชนะยังไงก็จะต้องเกิดขึ้น
You know, this is as simple as it gets.
ตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่เข้าใจง่ายที่สุดอยู่ละ
No wonder Jesus said to Martha,
จึงไม่ต้องสงสัยว่าทำไมพระเยซูจึงได้พูดกับมาธา
Mary has chosen that good part.
ว่ามารีได้เลือกเอาส่วนที่ดีที่สุดนั้นไป
That good part.
และส่วนที่ดีที่สุด
What is that good part?
ส่วนที่ดีที่สุดนั้นคืออะไร
It's to focus on her relationship with Jesus.
ก็คือการเลือกที่จะจดจ่อในด้านความสัมพันธ์ของเธอกับพระเยซู ก่อน
You know, I really believe
ผมเชื่อแบบนี้จริง
that the remaining of this year,
ๆว่าช่วงเวลาที่เหลือภายในปีนี้
if we continue to focus on our relationship with Jesus,
เมื่อเรายังคงจดจ่อกับการสร้างความสัมพันธ์กับพระเยซูต่อไป
victory will happen in your life.
ชัยชนะจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานนะครับ
Father, we thank you
พระบิดาเราขอบคุณพระองค์
that victory is made available for us
ที่พระองค์เองได้ทรงจัดเตรียมชัยชนะไว้ให้กับเรา
through Jesus and his finished work.
โดยผ่านทางพระเยซูและงานที่สำเร็จแล้วของพระองค์
So we thank you
เราขอบคุณพระองค์
that it's not hard to experience victory,
ที่มันไม่ใช่เรื่องยากเลยที่เราจะได้รับประสบการณ์กับชัยชนะของพระองค์
because it is not through our strength,
เพราะไม่ใช่โดยกำลังของเรา เอง
but it is through Jesus Christ.
แต่โดยพระเยซูคริสต์
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซูเอเมน
amen. Well, we pray you'll have a blessed weekend.
ผมขออธิษฐานว่าคุณเองจะได้รับพระพรอย่างมากมายเหลือล้นในช่วง วันหยุด
We will see you soon again.
แล้วก็อาทิตย์หน้ากลับมาพบกันใหม่นะครับ